น้องคากิ ลูกชายแจ็คใบหม่อนตัดผมครั้งแรกผิดคาดจริงๆลูก อบอุ่นน่ารักจริงๆค่ะสำหรับคู่ของหนุ่มแจ็คแฟนฉันกับภรรยาใบหม่อนกิตติยา หลังจากที่ทั้งคู่นั้นมีลูกน่ารักน่ารักด้วยกัน คือน้องคากิ ลูกชายมาเติมเต็มครอบครัวให้ดูอบอุ่นมากยิ่งขึ้น อย่างโมเมนต์ล่าสุดที่แจ็คแฟนฉันนั้นได้พาลูกชายไปตัดผมครั้งแรกกับแคปชั่นพ่อแจ็คที่เขียนเอาไว้ว่าพาคากิมาตัดผมครับ และในอินสตาแกรมของน้องคากิก็ได้โพสต์คลิปตอนที่กำลังตัดผม น้องคากิตัดทรงรองทรงต่ำ นอกจากจะออกมาหล่อแล้ว ต้องบอกเลยว่าผิดคาดมากเพราะเด็กตัดผมครั้งแรกน่าจะร้องไห้แต่น้องคากิเนี่ยไม่ร้องเก่งมากเลยค่ะ ตัดผมครั้งแรกของพี่กิครับ ตั้งแต่คลอดยาวทิ่มหูแล้ว ไม่ร้องไม่งองแงไม่กลัวอะไรเลย น่ารักที่สุด หล่อเหลาเกาพุงไปเลยครับ คากิดูโตไวมากเลยลูก และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ